สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดิฉันยังอยู่ในเรื่องราวของสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้จะทวนอดีตเป็นครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของประวัติการให้สัมปทานนะคะ ท่านผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลการดำเนินงานเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมนะคะ ตอนนี้ขอทบทวนนะคะว่าการให้สัมปทานปิโตรเลียมของประเทศไทยนั้นให้มาแล้วถึง ยี่สิบ ครั้งนะคะ แล้วณปัจจุบันนี้สถานะเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมคะ สัมปทานปิโตรเลียมครั้งแรกเนี่ยให้กันตั้งแต่ก่อนพรบปิโตรเลียม สองห้าหนึ่งสี่ จะประกาศใช้นะคะ โดยการใช้กฎหมายแร่ โดยอนุโลมไปก่อน ทำให้ผู้ที่ถือครองก่อนนั้นเนี่ยได้รับการปรับให้เป็นผู้ถือครองสัมปทานและ สัมปทานทั้งหมดที่ออกไปเนี่ยนะคะ เอ่อ ยี่สิบ สัมปทาน โทษที สิบ สัมปทาน ยี่สิบสอง แปลงเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยยังเหลืออยู่ทั้ง หก สัมปทานและ สิบสาม แปลง ซึ่งเป็นแปลงที่เรียกว่าแอ่งทองคำนะคะ คือการผลิตยังดำเนินการอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ อันนั้นคือยุคของจอมพลถนอมกิติขจรนะคะ ประมาณ สี่ ครั้งนะคะ ที่ได้ให้สัมปทานไปแล้วนะคะ จะเห็นไหมคะว่า สิบสี่ กันยายน สองห้าหนึ่งหก เนี่ย หนึ่งเดือนก่อนเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ก็ยังมีการให้สัมปทานกันนะคะ แต่ตรงนั้นไม่ได้กำหนดนะคะ เอ่อ จำนวนหรือเขตเอาไว้ตัวเลขไม่มี หลังจากนั้นก็เป็นรัฐบาลของท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นะคะ เป็นการเปิดสัมปทานครั้งที่ ห้า สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็มีการให้ไป เอ่อ สาม สัมปทาน สาม แปลง ซึ่ง เอ่อ ปัจจุบันนี้ไม่มีการดำเนินการอยู่แล้ว ถัดจากนั้นเป็นรัฐบาลของเกรียงศักดิ์ชมานันท์นะคะ เป็นการให้สัมปทานครั้งที่ หกถึงเจ็ด นะคะ สองห้าสองหนึ่ง ถึง สองห้าสองสอง นะคะ ก็ให้ไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ สาม สัมปทานนะคะ แปด แปลง ปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่ สอง สัมปทานแล้วก็ สอง แปลงนะคะ สอง สัมปทานกับ สอง แปลงของครั้งที่ หก เนี่ยนะคะ ถามว่าแปลงหมายเลขอะไรนะคะ เป็นหมายเลข หมายเลข อี ห้า แล้วก็ เอส หนึ่ง ของแหล่งสิริกิติ์นะคะ ซึ่งทั้งสองแหล่งนี้ก็เป็นแหล่งสำคัญของประเทศทีเดียวนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปเป็นการให้สัมปทานในสมัย เอ่อ เอ่อ รัฐบาลเปรมนะคะ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง นะคะ ทั้งหมดนี้ก็ยังมีแปลงสัมปทานคือจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะ ดิฉันไม่นับแล้วกันนะคะ แต่นับว่า เอ่อ สัมปทานในยุคนั้นเนี่ยนะคะ ยังหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ก็จะมีสัมปทานในช่วงของ ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่ให้ในทะเลอันดามันเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่อู่ทองนะคะ ของปตท.เนี่ยยังเหลืออยู่นะคะ สัมปทานครั้งที่ เก้า นะคะ ที่ให้ แหล่งบึงย่าบึงม่วง แล้วก็วิเชียรบุรีนะคะ ยังเหลืออยู่จนปัจจุบันนี้วิเชียรบุรียังผลิตน้ำมันได้อยู่นะคะ จากนั้นก็ยังเหลือแปลงสัมปทานที่ ยุคนั้นเนี่ยนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือยุคของ แปลงที่ครั้งที่สิบสองเนี่ยค่ะนะคะ ที่ให้ไปทั้งหมด เจ็ด สัมปทาน แปด แปลงเนี่ยยังเหลืออยู่ สอง สัมปทาน สอง แปลงก็คือ บี ห้าทับยี่สิบเจ็ด แหล่งจัสมินบานเย็นนะคะ แล้วก็ บี สิบสองทับยี่สิบเจ็ด แหล่งไพลิน ตรงนี้นะคะ แหล่งไพลินเนี่ยที่เหลืออยู่ สอง แปลงตรงนี้มีประเด็นนะคะ เพราะว่าในนี้เนี่ยมีการให้การสำรวจแล้วก็จะมีการขุดเจาะในปีหน้าในแปลงแห่งนี้ด้วย ซึ่งถูกโอนสัมปทานให้เป็นของเชฟรอนดิฉันจะค่อยขยายความเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ใช้ชื่อว่าแหล่งอุบล หลังจากยุคป๋าเปรมผ่านไปแล้วนะคะ ก็จะมีการให้สัมปทานอีกค่ะ ในยุคถัดมาเนี่ยนะคะ ก็คือยุคที่เรา เอ่อ เปิดประเทศเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ก็คือยุคของคุณชาติชายชุนหวันนะคะ เป็นครั้งที่สิบสามนะคะ ครั้งที่สิบสามนี้ก็ยังเหลือเหลืออยู่หนึ่งแปลงนะคะ ที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็คือแหล่งใหญ่มากนะคะ คือแหล่งทานตะวัน บี แปดทับสามสิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นแอ่งใหญ่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาเจาะกันแล้วกันนะคะ ว่าแหล่งนี้เอ่อมีอะไรอยู่เท่าไหร่ หมดจากยุคของชาติชายก็มายุคบรรหารค่ะ บรรหารให้สองครั้งนะคะ คือครั้งที่สิบสี่และสิบห้านะคะ สองห้าสามแปด แล้วก็สองห้าสามเก้านะคะ แหล่งของยุคบรรหารเนี่ยนะคะ ยุค สิบแปดถึงสิบเก้า เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ โทษทีค่ะ เดินพูดผิด แหล่งในยุคของบรรหารเนี่ยคือ สิบสี่ กับ สิบห้า เนี่ยนะคะ ครั้งที่สิบสี่ ปัจจุบันนี้ไม่มีการผลิตอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนครั้งที่สิบห้าเนี่ยยังเหลืออยู่หนึ่งแปลงก็เป็นแปลงใหญ่นะคะ แหล่งบัวหลวง ซึ่งแหล่งนี้ถือว่าเป็นอ่างทองคำ เอ่อ อ่างหนึ่งทีเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาเจาะลึกกันว่าแหล่งนี้เป็นอย่างไรนะคะ หลังจากหมดยุคบรรหารไปแล้วก็ยุคชวลิตค่ะ ชวลิตให้หนึ่งครั้งนะคะ คือครั้งที่สิบหก สองห้าสี่ศูนย์ ในทะเลอันดามัน เจ็ด แปลงนะคะ ยุค นี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มี เอ่อ การดำเนินการต่อเนื่องนะคะ ถัดจากนั้นนะคะ พอหมดจากยุคชวลิตก็เป็นยุคคุณชวนค่ะ คือครั้งที่สิบเจ็ดและสิบแปด นะคะ ครั้งที่สิบเจ็ดและสิบแปดเนี่ยนะคะ คุณชวนให้ไป แปดสิบหนึ่งบวกแปดสิบเจ็ด แปลงนะคะ แต่ว่า เอ่อ มีการดำเนินการต่อเนื่องเนี่ยอยู่ สิบสาม แปลงในปัจจุบันนี้นะคะ สิบสาม แปลงเนี่ยดำเนินการอยู่ต่อเนื่อง ซึ่ง เอ่อ ก็เป็นแปลงที่ให้ผลผลิต สูงพอสมควรทีเดียวนะคะ เราจะเจาะลึกกันต่อไปในคลิปๆต่อไปนะคะ พอมาถัดมาก็เป็นยุคของคุณทักษิณชินวัตร ก็คือครั้งที่สิบเก้า นะคะ หนึ่งกรกฎาคม สองห้าสี่แปด นะคะ ให้ไป สิบหก นะคะ สัมปทาน ยี่สิบเอ็ด แปลง และปัจจุบันยังดำเนินการอยู่ถึง สิบแปด แปลงด้วยกันนะคะ ใน สิบสี่ สัมปทาน ซึ่งตรงนี้เราจะเจาะลึกนะคะว่า จำนวน สิบแปด แปลงเนี่ยให้ผลผลิต อย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าถึงวันนี้ก็ล่วงเลยมาเกือบสิบปีแล้วนะคะ ได้เปิดดำเนินการผิดคือพ้นกระบวนการช่วงของการสำรวจไปแล้วนะคะ ครั้งสุดท้ายก็คือครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะท่านผู้ชม วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ประมาณสัก จาก สิบเก้า กันยาถึงพฤษภานะคะ ก็ประมาณสัก หกเจ็ด เดือน หลังจากปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็มีการให้ไป ยี่สิบหก สัมปทาน สามสิบ แปลงนะคะ และปัจจุบันเนี้ยยังดำเนินการอยู่ถึง ยี่สิบสี่ แปลง ซึ่งบางแปลงก็อยู่ยังอยู่ระหว่างการสำรวจนะคะ บางแปลงก็อาจจะมีการผลิตไปแล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ปัจจุบันนี้ แปลงสัมปทานทั้งหมดที่ให้ไปแล้ว ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยประมาณเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยสิบ สัมปทาน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แปลงเนี่ยยังดำเนินการอยู่ หกสิบสาม สัมปทานนะคะ เจ็ดสิบเก้า แปลง รายละเอียดผลผลิตต่างๆเอ่อเป็นอะไรและอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะดิฉันแสดงตัวเลขแล้วก็เอ่อช่วงเวลาทั้งหมด ช่วงของรัฐบาลทั้งหมดเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ทราบว่า ทรัพยากรพลังงาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐบาล นะคะ ใครมาก็ปฏิบัติ แบบเดียวกันหมด คือไม่มีการทบทวนกฎหมาย ไม่มีการทบทวนผลประโยชน์ของประเทศ แล้วก็เปิดให้สัมปทานไปโดยใช้กฎหมายเดิมๆ แม้จะมีการแก้กฎหมาย แต่การแก้กฎหมายนั้น ด้านที่แก้ให้เราได้ดีก็คือช่วง สัมปทาน Thailand หนึ่งเนี่ยนะคะ หรือ Thailand หนึ่งเนี่ย ที่มีการตัดช่วงกัน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดสัมปทานที่ดีขึ้น คือ Thailand ทู แต่ไม่มีผู้ที่เข้ามา ขอสัมปทานแล้วก็เหมือนมีการพยายามคว่ำ เพราะว่า Thailand ทู นั้นประเทศไทยจะได้ผลประโยชน์มากขึ้น แล้วก็มีการปรับให้เป็น Thailand ทรี นะคะ ก็คือได้ผลประโยชน์ขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สมค่าถ้าเทียบกับประเทศที่เขาฉลาดแล้ว ในการบริหารจัดการทรัพยากรพลังงานของประเทศของเขา โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เปลี่ยนระบบไปทั้งหมดแล้วค่ะ เราก็เลยกลายเป็นว่ามีการแก้กฎหมายปิโตรเลียมหลายครั้ง และแต่ละครั้งที่แก้ไม่แตะผลประโยชน์ที่ประเทศควรได้รับ อย่างสมเกียรติของความเป็นประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศหนึ่งในประเทศอาเซียนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ว่า คนไทยอย่าได้ไปรักชังรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องพลังงานปิโตรเลียมเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของกลไก เพราะว่าคนที่ฝังตัวอยู่ในระบบราชการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังเป็นคนเดิมๆหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ แม้กระทั่งจบจนปัจจุบันนี้ก็ตาม ดังนั้นผู้ที่รักแล้วก็ห่วงใยเรื่องทรัพยากรพลังงาน แล้วก็ความเป็นธรรมของประเทศนั้น ขอให้ยกใจออกจากความรักชังรัฐบาลใดหนึ่งนะคะ แล้วมาสู่เรื่องของความจริงและความถูกต้องบนหลักการที่จะต้องขับเคลื่อนออกไปด้วย เสียงของคนจำนวนมากๆที่มีความรู้จริงในเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรของเรา ติดตามคลิปต่อไปจะล้วงลึกการให้สัมปทานครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งเกี่ยวข้องระหว่างรัฐบาลคุณทักษิณกับรัฐบาลสุรยุทธ์อย่างไรนะคะ มีตัวแปรตรงไหนบ้าง การสืบทอด เอ่อ ดำเนินการต่อเนื่องอย่างไรระหว่างรัฐบาลที่หักโค่นกันลงไป คลิปต่อไปติดตามค่ะ